อ่ะกลับไปอยู่กับ Event ยามาไตเนาะเอ่อวันนี้พามาฟาร์มด่าน เก้าสิบ plus เนาะศัตรูที่เราจะเจอจะเจอเป็นอ่าสามตัวก็คือ บี บี เนาะตัวหนึ่งที่เป็นคลาส Moon Cancer แล้วก็ Double Assassin สองตัวอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตี้ที่ผมใช้เอาไว้เล่นแล้วกัน อ่ะเออเพื่อนที่จะยืมเนี่ยจริงๆแล้วยืมผมยืมเป็นแคสเรียนะจริงๆอันนี้สามารถพลิกแพลงได้ถ้าใครมีไม่มีแคสเรียก็ยืมแคสเรีย ถ้าใครไม่มีโอเบรอนก็ยืมโอเบรอนแต่ว่าหนึ่งในสองเนี้ยต้องจะต้องมีนะแล้วก็ damage ก็จะใช้เป็นสองตัวก็คือตัวของโมนาลิซาเนาะโมนาลิซาดิลลี่อ่ะร่างว่ายน้ำอ่ะ ซึ่งเป็นตัวแจกประจำ Event เหมือนกันอ่ะ skill ผมแนะนำว่าต้องอัพสี่สิบสิบนะเพื่อป้องกันความเหลื่อมที่จะมันจะไม่ตายอ่ะแล้วก็แน่นอนตัวประจำ Event ตัวนี้มิโกะเนาะไปได้ทุกด่าน อ่า ซี อี เนี่ยผมใส่มาเป็น อ่ะ ซี อี นี้ก็คือจริงๆถ้าไม่ make sure ผมใส่มาเป็นมาท่ากันดั้มเนาะจริงๆถ้าไม่ make sure ใส่เป็นจอกดำไปเลยก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วโอเบรอนจะเติมเกจให้ตัวเนี้ยเออ คิดว่าน่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอ่ะส่วนตัวเนี้ยผมใส่เป็น ซี อี นี้ก็คือโจรเมาเนาะอันนี้แล้วแต่เลยแล้วก็ เออสองตัวหลังก็ไม่ fix dynamic ได้หมดเลยผมเอาตัวเพิ่มบอลไปเนาะเพื่อจะได้คุ้มๆกับ Event อ่ะแล้วก็แน่นอนว่าเรามีโอเบรอนอยู่ในทีมหลังเพราะงั้นก็ต้องพึ่งชุดสลับแน่นอน โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันในด่านว่าจะกด skill ประมาณไหน อ่ะเปิดมาเนี่ยเราจะเจอกับ Assassin ตัวเดียวเนาะซึ่งเลือดแสนเก้าก็เยอะมาก อ่ะก็เปิดมาก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะก็คือ กด skill ฮิเมโกะทุกอันเลยครับก็เติมเกจ อ่ะแล้วก็ buff ดาบเนาะสาม skill เนี้ยกดหมดเลยแล้วก็อ่ะแล้วก็ buff Quick Art Buster เนี่ยเลือกให้กับฮิเมโกะเนาะแล้วก็เพิ่มโฮกุเนี่ยก็ buff ให้ฮิเมโกะเหมือนกัน แล้วก็อ่ะ buff ดาบครับให้ฮิเมโกะด้วย แล้วก็ skill นี้ Art เพิ่มฮิเมโกะเพราะเดี๋ยวจะเอาฮิเมโกะตีเนาะจริงๆแล้วผมว่ามือถ้าไม่เน่าจริงๆอ่ะ เออฮิเมโกะต้องขึ้นสักใบหนึ่ง อ่ะแต่ถ้า
ですよね。
มันจะซวยแล้วมันจะไม่ขึ้นเนี่ยก็
良いです。
แล้วแต่บุญจริงๆ แต่อย่างน้อยอ่ะขึ้นสักใบหนึ่งอ่ะถ้าถ้าไม่ขึ้นก็สามารถใช้แคสเรียแทนได้นะเพราะว่าเออมันชนะทางเหมือนกันเพราะว่าเลือดเลือดที่เหลือมาจากการที่ ไอตัวของตัวเนี้ยโฮกุเนี่ยมันจะเหลือประมาณสองหมื่น หรือสามหมื่นประมาณเนี้ย ก็ตีปกติมันก็ตายได้ ถ้า critical ก็คือ confirm แน่นอน นะ wave แรกก็ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ wave สองก็อ่ะกด ให้ตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ให้ตัวนี้จริงๆกดก็ได้ไม่กดก็ได้ฮะไม่มีผลแล้วก็สวิตช์ครับเอาโอเบรอนขึ้นมา อ่ะจากนั้นก็ buff skill หนึ่งของโอเบรอนเนาะแล้วก็ skill สามให้กับตัวของโมนาลิซาเนาะแล้วเราจะโฮกุละ อ่ะก็ buff แล้วก็เลือกโฮกุยิง ได้เลย
視点に常世、祖に獣。星よ落ち、天土よ沈め、宵闇かける月見様。
อ่ะเลือดศัตรูเนี่ยจะเหลือประมาณห้าแสนนะ แต่ว่าอ่ะ วันนี้ฟ้าเรายิงตายแน่นอนครับ รับประกัน one shot one kill
今回は、君だ。
รอบนี้คือกระสุนควิก
冒険の道のり、未知への飛翔、アヘンフェニックス。
เห็นไหมหกแสน <laughs> ก็คือนั่นแหละ confirm ว่าจะตายแน่นอน
これが邪馬台国二代女王の力です。ふふん。私だってやればできるんですから。
ส่วนเมื่อกี้ถ้าใครกลัวไม่ตายจริงๆเราให้กด buff ให้หมดแล้วสลับโอเบรอนขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะ เพราะหน้าที่โอเบรอนมีแค่เติมเกียร์กับไพ่ Buster อย่างเดียว โอเค ด่านเก้าสิบพัดก็น่าจะประมาณนี้